Luna Classic วันนี้นะครับ เขาก็มีการ ทำเรื่องเกี่ยวกับการเสนอ proposal น่าสนใจขนาดไหน อันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นการเตรียมเพื่อการ REPEG เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ท่านใดสนใจในการใช้บริการนะครับของกระดาน Bitget ผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามีการฝาก Luna Classic ดอกวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Staking ต้องล็อกไว้นานถึง สามสิบ วันนะครับ เอาแหละเรามาพูดถึงข้อมูลนี้ด้วยกันน่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับทิศทางของการ REPEG นะครับ หลายคนก็ถามว่าการ REPEG ไปไหนไม่เห็นมีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกนำเสนอหรอ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้นส่วนตัวผมมันมีอยู่สองเรื่องนะครับ หนึ่งคือ USTC นะครับ เพราะตอนนี้ คดีของ Coinbase ยังไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ คือยังไม่ได้มีการขึ้นส่งขึ้นศาลกันนะครับ เพราะว่าคดีของ Coinbase จะเป็นเรื่องของการ stake นะครับ กระดานต่างๆเนี่ยในฝั่งของสหรัฐเนี่ยจะเปิดตามทำการ stake ได้ในอัตราดอกเบี้ยสูงๆนะครับ รวมถึง ตอนนี้ นะครับ ข่าวดีมากๆนะครับ ก็คือว่า คดีของ Coinbase เนี่ยน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับ ถ้าเกิดมีการปลดล็อก Coinbase ชนะ นะครับ ตรงนี้ที่ฟ้อง เอส อี ซี ไปหรือกลตของสหรัฐไปนะนะครับ ถ้าเกิดชนะ ก็จะสามารถเปิดการ stake ได้ ฉะนั้นสิ่งที่จะมานะครับ อันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการ stake เนี่ย USTC ก็คือ เป็นเจ้าแห่งการให้ดอกค่อนข้างเยอะนะครับ ดอกเบี้ย ใครมาฝาก USTC นะครับ ก็จะได้อัตราดอกเบี้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ อันเก่านี่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง เนี่ย ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกนะครับ ที่ข่าวของการ REPEG ยังไม่มา อันที่สองคือ Anthropy เอ ไอ นะครับ Anthropy เอ ไอ เนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้เนื่องจากว่า ทางประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้ยังมีกฎหมายออกมาปราบปรามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวของ เอ ไอ นะครับ คือบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นภัยต่อมนุษยชาติอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาปราบปรามนะ ก็เลยทำให้ทาง Anthropy เอ ไอ ยังไม่ได้ ถูกนำเสนอออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดนำเสนอออกมาคือ A กฎระเบียบหรือกฎร่างอะไร เอ ไอ เริ่มผ่านแล้วล่ะ เดี๋ยวไอตัวของ USTC ข่าวก็จะมาเองนะครับ วันนี้มันมีการนำเสนอนะครับ เรียกว่าภาษีโทบินนะครับ ผมก็ไม่รู้แหละศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เป็นการเตือนและการเพิ่มภาษีโทบินเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับชุมชนและนักพัฒนาที่กำลังจะสนับสนุน USTC ในการ อ่ารื้อฟื้นห่วงโซ่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเผาแหละ นะครับ USTC นะครับ แต่ว่าหลักๆจริงๆเนี่ย ตัวนี้ก็คือ Proposal เนี่ย หนึ่งหนึ่งแปดหกสี่ เนี่ยนะครับ ก็ มีการนำเสนอนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ ใช้การนำเสนอเนี้ยเพื่อสร้าง เหรียญ USTC โดยการเพิ่มภาษีโทบินเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อมุ่งเป้ามุ่งเป้านะครับ ไปการหยุดสร้างเหรียญและเตือน USTC นะครับ คือเขาตั้งใจที่จะ หยุดมิ้นเหรียญ USTC นะครับ ณ ตอนนี้ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ คะแนนเนี่ยนะครับ ได้รับเสียงค่อนข้างสนับสนุนคือ เก้าสิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกนะครับ ที่เป็น proposal ตัวแรกนะ นะครับ proposal ที่ชื่อว่า หนึ่งหนึ่งแปดหกแปด เนี่ย ไม่ผ่านนะครับ แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มล้นเลยนะครับ ประมาณ เก้าสิบแปดจุด เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรวจสอบความถูกต้อง ในบรรดาผู้ตรวจสอบนะครับ หรือ validator เนี่ย ทั้ง ห้าสิบห้า คน มีการโหวต นะครับ ว่าใช่เนี่ย ถึงประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกัน อย่างเช่น Allnode นะครับ แล้วก็ Interstellar Long นะครับ แล้วก็ Happy Kitty Crypto แล้วก็ Interstate One นะครับ Jesus is Lord ประมาณนี้นะครับ ที่ เป็นคน สนับสนุนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของ Luna Classic ก็มาดีนะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัวนะครับ แปดพัน นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปได้อีก แล้วก็ตัวของ Luna นะครับ ที่เป็น สองจุดศูนย์ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ โดยเฉลี่ย นะ เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะเน้นทางนี้มากกว่าเนาะ เพราะว่าไอ้เปอร์เซ็นต์การขึ้นของ Luna เนี่ย มันสูงกว่า USDC อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ มีการเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปด้วยกัน ก็เป็นข่าวของ Luna นั่นแหละ ต่อข่าวที่สองนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ Luna นะครับ โดยเฉพาะตัวของ Luna ก็พุ่งทะยาน คนนี้นะครับ ก็เป็นนักวิจัยคริปโตชื่อดังนะ ชื่ออีริกวอลนะครับ เป็นชาวสวีเดน ผู้ร่วมก่อตั้งใน Arcane Access นะครับ และเป็นสมาชิกคณะกรรมการของ Starknet ด้วยนะครับ ก็มีการโพสต์ไว้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม โดย Arika Wall นะครับ ก็เป็นคนโพสต์เอาไว้ จริงๆมันก็มีหลายเหรียญนะ อย่าง เอฟ ที ที นะครับ Terra Celsius แล้วก็ Hex นะครับ Hex เนี่ยสะกด H E X นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แปลกที่สุด แล้วก็ Celsius ก็คือ ตัวของ C Cat Mail นะครับ แล้วก็ อี แอล นะครับ ฉะนั้น เอฟ ที ที ก็เพิ่ม สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ และก็โทเค็นเพิ่มกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม ดอลลาร์ เซลเซียสนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วันนะครับ ก็ขึ้นทะยานเหมือนกัน LUNA เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กลับมาอยู่อันดับที่ร้อยได้นะครับ ส่วน Hex นะครับ ตัวนี้ เอช อี เอ็กซ์ เนี่ย ก็ให้ผลตอบแทนสูงเช่นกัน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลจาก U-Today ก่อนหน้านี้อย่าง Richard Hart นะครับ ผู้ก่อตั้ง Hex เนี่ย ก็รู้จักในชื่อว่า Richard J. Shakuler นะครับ ผู้ก่อตั้งนะครับ ข้อหาฉ้อโกงหลักทรัพย์เกี่ยวกับการตลาดนะ ใน เอส อี ซี นะครับ ของสหรัฐ ก็คือว่าผู้เป็น เป็นคนฉ้อโกงอะนะครับ ทางเซกเขาเลยมีการตรวจสอบเอาไว้นะครับ ฉะนั้นกลต.ตอนนี้ไฟเขียว เอฟ ที เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ทางตอนนี้เขาก็กำลังสู้ระยะยาวนะครับ Hex กับ Richard Heart นะ ก็ถูกชาว Hexican นะครับ โจมตีใน ใน X นะครับ ใน Twitter นะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ของเขานะครับ ที่ถูกยุบไปแต่ว่าราคาโดนปัด ก็เหรียญอะไรที่ ที่นั่นนะนะครับ ที่ ที่มีคดงคดีนะ ปั่นหมดนะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวจะมีฝั่งของ อ่า เหรียญของคุณจูด้วย Three Arrow Capital นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องดูด้วยกันนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเราไปรับชมอีกข่าวด้วยกันนะครับ เป็นข่าวสุดท้าย มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข่าวของ Matric นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก Into the Block นะครับ จริงๆข่าวเนี่ยควรจะอยู่ฝั่งของอเมริกานะ แต่ผมวันนี้ผมเอาแยกมาบ้างนะครับ เพราะจริงๆเหรียญนี้น่าจะเป็นของฝั่งของอเมริกานะครับ เนื่องจากมีการตอบสนองเรื่องเกี่ยวกับการถือครองเพิ่มมากขึ้นของตัวของ Matric นะครับ ประมาณ สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งธุรกรรมเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับ ต่อธุรกรรมเนี่ย ก็คือเป็นธุรกรรมขนาดใหญ่ ก็มีการเพิ่มถึง สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ดังนั้น Matric เนี่ยเอาใจยากนะ บางทีเนี่ยเล่นสวนตลาดนะครับ คือ อยู่ดีมันขึ้นก็ขึ้นนะครับ มันลงตาม Bitcoin มันก็ลงเฉยๆเลย อยู่ดีแบบว่าสวนตลาดได้มันก็สวนนะครับ ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะ ก็ส่วนใหญ่ Matric จะ จะ จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะถึง หนึ่ง ดอลได้นะครับ ในระยะเวลาใกล้ๆนี้ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยขึ้นไปถึง เก้าสิบสอง แล้วนะครับ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าปลาวาฬมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็น เอ แวค นะครับ เราก็ไอตัวของ Matric เนี่ย สองตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองจากโซนะครับ ที่มีวาฬถือค่อนข้างเยอะ ดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับของกระดาน Bitget ด้วย เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และผมฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic นะครับ แล้วก็ เอฟ ที ที จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX